ศิษย์เซ็นมีครู เล่ม 2 เรื่องที่ 16 เหตุที่การบันทึกการสืบทอดเซ็นจำต้องหยุดไปช่วงหนึ่ง เมื่อจิตเห็นการเข้าใจภาวะธรรมชาติแล้ว จิตจะเกิดความรักเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ จิตจะอ่อนโยนด้วยความสำนึกต่อสังคมที่ต้องอิงอาศัยการอยู่รอดร่วมกัน สหายเอ๋ย เมื่อมีความสนใจในภูมิปัญญาเซ็น ถ้ามีเวลาพอ ควรให้เวลามาอ่านประวัติความเป็นมาที่บรรดาบูรพาจารย์ ต่างมีพันธะหน้าที่ต้องสืบทอดแก่นธรรมะ และหัวใจความเป็นเซ็นให้จิตเกิดความมั่นใจ และเข้าใจได้ถูกต้องชัดแจ้งด้วยจิตของเราเอง จึงจะเกิดประโยชน์อย่างมากมายต่อการดำรงชีวิตของเราในสังคม ที่เราต้องอยู่ต้องเป็น ในสังคมมายา มายาคือความจริง อยู่ให้ได้จริง อย่างพออดพอทน แล้วจะให้หนีไปไหนกัน นับตั้งแต่ชาวตะวันตก อเมริกา เยอรมัน อังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน และอื่นๆ เมื่อสนใจเซ็นแล้ว สิ่งแรกนั้น เขาจำต้องหวนกลับไปหาแหล่งกำเนิดต้นตอ นอกเหนือจากการสอบถามขอความรู้จากครูบาเซ็นที่ยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่ ในลักษณะของวัดเซ็น ครูเซ็น และหนังสือตำราเซ็น สุดท้ายแล้ว นักสืบเสาะค้นคว้าจำต้องหาหลักฐานชัดเจน ต้องย้อนรอยกลับไปหารากเหง้า คือ การจารึกหลักฐาน หรือหนังสือบันทึกเรื่องราวจากชีวประวัติของครูเซ็นจากแรกเริ่มเรื่อยมา สู่การสืบทอดต่อๆมา มีหลักฐานให้ศึกษาทั้งหมดนี้ต้องเริ่มจากจีน ชาวจีนเขามีวัฒนธรรมดังนี้ ลัทธิขงจื้อ เน้นหน้าที่และคุณธรรมกตัญญู จึงมีเรื่องราวเกี่ยวกับงานจารึกต่างๆ ที่เป็นข้อมูลสืบทอดต่อๆกันมาไม่ขาดตอน มีให้เห็นหาอ่านได้จนทุกวันนี้ ต่อมาคือหนังสือชุดนี้คือพระไตรปิฎกจีนเป็นชุดปกดำมีจำนวน 150 เล่มจากหนังสือชุดนี้มีเรื่องราวพุทธประวัติและของเซ็นนับตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งพุทธกาล มีการจารึกเรื่องราวของสังฆปรินายกสายอินเดีย 28 องค์ สายจีน 1+5 องค์ ทุกๆองค์มีประวัติการถ่ายทอด การมอบบาตรและจีวร พร้อมมีการบันทึกสโลกของแต่ละองค์มีหลักฐานครบถ้วนที่น่าพิศวงคือ ชาวจีนเขาเก็บข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดเป็นทำเนียบที่น่าทึ่ง เขาเก็บรายละเอียดตั้งต้นจากอินเดียจนถึงราชวงศ์ซอง และที่ต้องหยุดบันทึกเพียงแค่นี้เกี่ยวกับภัยการเมือง กล่าวคือ เมื่อกองทัพนักรบชื่อเจงกีส ข่าน เริ่มแผ่บารมียกกองทัพมาบุกรุกจีนอย่างต่อเนื่องตลอดจนในที่สุดมาถึงรุ่นหลาน จีนถูกกองทัพมองโกลยึดเมืองจีนได้สำเร็จ เป็นเหตุให้ราชวงศ์ซองต้องมาถึงจุดจบจนล่มสลาย ตกอยู่ในกำมือการปกครองของชาวต่างชาติ และเป็นราชวงศ์ใหม่โดยชาวมองโกล ชื่อกุบไล ข่านผู้ก่อตั้งราชวงศ์หยวน ด้วยเหตุนี้ เซ็นในเมืองจีนจึงมาถึงจุดเปลี่ยน เซ็นแทบจะล่มสลายเกือบจะสูญพันธุ์ สำนักเซ็นทั้งหลายต่างปรับตัวหมดสิทธิ์ที่จะโดดเด่นอีกต่อไป เรื่องของเซ็นในเมืองจีนจึงเป็นมาอย่างนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ส.ธโนฆาภรณ์ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2561